มื้อนี้ได้ซี้นภูตมาพี่น้องครับสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กิน ก่อนอื่นเฮามาเตรียมผักกันก่อนครับ มื้อนี้สิใส่ใบบักนาวครับผม หั่นฝอยนะครับ แล้วก็ผักชีหอมหรือว่าผักหอมป้อมอีสานครับ เอามาซอยเตรียมไว้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ป๋าโป๊กสิบ่ใส่หอมดอก ใส่สองอย่างนี่แหละเนาะเฮ็ดสองเมนูครับผม เมนูแรกเป็นลาบสุกครับ ลาบสุกของเด็กน้อย ลาบสุกของเด็กน้อยครับผม เมนูที่สอง เมนูก้อยของพ่อมันครับ สองเมนูแซ่บๆนำกันพี่น้องครับผมสำหรับเมนูลาบสุกสิใส่บักนาวจักหน่อยครับ บักนาวก็อยู่สวนนี่ละเก็บมาใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องครับ รับรองว่าปลอดสารแน่นอน บักนาวอยู่สวนป๋าโป๊กรับรองความเปรี้ยว ทุกหน่วยครับคันแม่นเอาไปขายหน่วยใดหวานนี่บ่คิดตังค์นะครับ ให้ฟรีเลย เอาบ่หยอกซื่อๆดอกฮักดอกจึงหยอกเล่น เมนูแรกนี่เป็นลาบสุกของเด็กน้อยครับสิเลือกเอาเนื้อติดมันจักหน้อย มันจังแซ่บเนาะนะครับสำหรับเมนูเห็ดสุกป๋าโป๊กสิใส่เนื้อที่ติดมันแน่นะครับ เอามาหั่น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 อีสานบ้านเฮาสิเอิ้นว่าซอยซี้นสิหั่นสิซอยอันเดียวกันครับ ซอยแล้วก็สับสับสับครับผม อีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าฟัก ฟักซี้น สับเนื้อ นี่ก็อันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยแขวบ่ดีฟันน้ำนมครับ สับแหลกๆฟักแหลกๆจักหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่หม้อครับ เรียบร้อยครับผม ยกขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำจักหน่อยครับ เสร็จแล้วก็คั่วครับ คั่วไปเรื่อยๆร่วนไปเรื่อยๆร่วนฮอดใส่ละป๋าโป๊กร่วนไปจนเนื้อสุกพุ่นละครับ พอเนื้อสุกแล้วก็พักไว้ให้เย็นปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็บีบน้ำมะนาวนิดหนึ่งครับผมนะมักส้มหลายก็ใส่หลายครับ ใส่หอมครับที่เราเตรียมไว้เด้อ คนๆให้เข้ากันบ่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสดอกผู้จังนึกว่าโอ้ยข่อยกินข้าวบ่แซ่บดอกบ่ใส่เนื้อเพิ่นสิมีความนัวความกลมกล่อมของเพิ่นอยู่แล้วครับคันเฮาเฮ็ดสุกเนาะนะครับเพิ่นนัวอยู่แล้วเฮาใส่เกลือนิดเดียวนะครับแล้วก็ใส่ผักเรียบร้อยเลยบ่ใส่พริกเด้อเด็กน้อยบ่กินเผ็ดเสร็จแล้วก็เฮ็ดเมนูต่อไปครับ ก้อยของพ่อมัน พอมันแขวบ่ดีตัวนะครับก็สิใส่เนื้อดีๆแหน่จักหน่อยนะ <laughs> สับครับพี่น้อง มีเอ็นมีอ่างกะเลาะออกหมดพุ่นแล้วนะครับเอามาสับสับสับแห้งต้องสับละเอียดกว่าของเด็กน้อยเด้อเพราะว่าผู้เฒ่านี่แขวบ่ดีคือเด็กน้อยแล้วเทิงคุ้ยเทิงค้อนเทิงปวดเทิงเสียวถ้าถมเข้ามาดอกพี่น้องครับคันผู้ใดอยากรู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดก็ลองเฒ่าเบิ่งเด้อสับเสร็จแล้วเตรียมปรุงรสครับใส่พริกป่นข้าวคั่วลาบก้อยที่ขาดบ่ได้ครับผงนัวนิดนึงเกลือพร้อมน้อยครับหอมที่เฮาซอยไว้ก็ใส่เข้าไปพี่น้องครับใบมะนาวแล้วก็ผักชีไทยผักชีหอมผักชีป้อมอันเดียวกันครับใส่เลือดน้ำครับเลือดสดสดแล้วก็เพียต่อโพนใส่หัวพุงขมดีอำลำบ่ต้องใส่ดีครับขมแซ่บก็ดีอีกนะเสร็จแล้วก็คนคนให้เกลือให้เครื่องละลายครับผมชิมนิดนึงแซ่บบ่รสชาติเอาที่ลิ้นไผลิ้นมันเด้อพี่น้องเด้อขมอำลำแซ่บนัวพอดีพอดีความเผ็ดก็ได้ตักใส่จานครับแล้วล่ะเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ก้อยพ่อมันครับกินข้าวแซ่บๆนำกันครับผมสองเมนูมื้อนี้นะครับนำเสนอลาบสุกของเด็กน้อยก้อยของพ่อมันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับ